สวัสดีครับ พบกับช่องสหพันธ์ออนทัวร์นะครับ ครับคลิปนี้ก็สิเป็นการพารีวิวนะครับ Power Amp ที่ทีมงานเลือกใส่นะครับ ใส่ทั้งหมดของรถแห่นะครับ แต่ว่ากสิมีของอ่ามอนิเตอร์อีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่วันนี้คือเป็นระบบของ พี เอ ครับ ใส่ทั้งหมดสามแท่นนะครับ จะมี TAF เก้าพันสองร้อย Pro นะครับ สองแท่น แล้วก็ TAF Mega Q นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ อีกหนึ่งแท่นนะครับ TAF เก้าพันสองร้อย Pro นะครับ ผมจะเล่นอยู่ที่ สองจุดหกหก โอห์มนะครับ ซึ่งแท่นหนึ่งนี่ผมสิแบ่งเป็นซีกนี้เป็นหน้าเบสหน้าสามดอกครับ ตัวนี้สิเป็นเบสหลังอีกสามดอกนะครับ ตัวนี้ก็คือกันครับหน้าสามหลังสาม ซึ่งสิเฉลี่ยใส่นะครับ ก็คือให้เบสนี่มันทำงาน match กันนะครับ เพราะว่าดอกที่ใส่ลงตู้นี่ครับ ข้างหน้านี่มันสิเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งหลังสิเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งมันสิให้ ดี บี ที่ต่างกันนะครับ การลิงมันเลยสีอันนี้ครับ เลยสิแตกต่างกันจักหน่อย ส่วน Mega หนึ่งหมื่นสี่พัน คิว ตัวนี้นะครับสิครับ Armature ครับ channel ละหนึ่งตู้ครับ อยู่ที่ สองจุดหกหก โอห์มนะครับ ซึ่งในตู้ Armature ก็สิมีแหลมสอง ซึ่งอนุกรมกันนะครับ แล้วก็สิมีแหลมเอิ้นสิมีกลางนะครับ อีกสามดอกครับผม สิรวมทั้งหมดเป็นอ่าห้าดอกภายในตู้นะครับ ซึ่งแหลมนี่มันเป็น แปด โอห์มนะครับ ขนานกันมันจะได้สิบหก โอห์ม แล้วตัวนั้นมันกลางนี่มันขนานกันมันก็สิเหลืออยู่ สองจุดหกหก โอห์ม ซึ่งรวมกันแล้วมันจะเป็น สองจุดหกหก โอห์มนะครับ ตามที่ผมอ่าเดี๋ยวเอามิเตอร์วัดนะครับ ส่วน controller นะครับ จะเป็น วี ดี เอส พี นะครับ วี แอล นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมสิได้อ่าให้คนมาจูนให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งสิเป็นการใส่ เอฟ ไอ อาร์ ในแหลมนะครับ ซึ่งมันเสียความ linear นะครับ เพราะว่า Armature มันมีซ้ายมีขวานะครับ ถ้าเราจัดการบ่ดีมันก็สิแหลมมันก็สิฟังจั่งใดล่ะบ่ค่อย linear ปานใดครับเลยสิได้เอา เอฟ ไอ อาร์ ในการจัดการเฟสนะครับ แต่ว่าเสียงกลางผมบ่ได้เห็นครับ เพราะว่าสิเอาความโป๊ะของปากฮอนโหลดนะครับ นี่นะครับ วี ดี เอส พี นะครับ เก้าสิบหก เค แท้จาก วี แอล นะครับ ส่วนสิพามาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังนี่นะครับ ข้างหลัง แต่ว่าผมถอดเพจไปนะครับ ตัวนี้ก็คือหุ้นยึดเพจนะครับ นี่คือภาคข้างหลังครับ ภาคข้างหลังเก้าพันสองโปรนี้ครับสองแท่น ซึ่งผมสิบ่ได้ว่าเฮ็ดเป็นโมโนนะครับ ผมสิเฮ็ดเป็นสเตอริโอครับก็สิเอาสายแยกๆมาครับก็สิเสียบถึงสองช่องนี้นะครับ ส่วนเมกาหนึ่งหมื่นสี่คิวนะครับ ผมก็สิ dip switch นะครับ ซึ่งมัน dip switch ได้นะครับ dip switch อ่าวัดได้นะครับ วัด power amp นี่นะครับ ซึ่งเฮา dip แล้วถ้าเฮาบ่กดตัวนี้นะครับ มันสิบ่อ่านค่าเป็นตัวนี้นะครับ มันก็สิเป็นค่าวัตต์เต็มเลยนะครับ สองพันห้าร้อย ที่สี่โอห์มครับ เฮากดเข้านี่ มันค่อยสิลดวัตต์นะครับ สมมุติอ่าตัวนี้ที่ผมใส่นะครับ คือ สองพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ใส่กับตู้อเมเจอร์นะครับ นี่ครับ ต้องกด
ครับค่อยสิได้ สองพันหนึ่งร้อย วัตต์ครับ ถ้าเรากดออก มันสิเป็นวัตต์เต็มมันเลยนะครับ อันนี้ก็คือผมสิลิงก์ channel หนึ่งสองเป็นกลางหลัง สามสี่เป็นกลางหน้าจังซี่นะครับ ส่วนนี้คือสเปคคอนนะครับ ตามจริงเขาให้โหลดสี่โอห์มนะครับ แต่ว่ามันใส่ สองจุดหกหก โอห์มก็ได้นะครับ ซึ่งอ่าตัว สี่ channel ของ TAFN นะครับ มันก็สิยาวกว่าเก้าพันสองโปรจักน้อยครับสิประมาณจักหนึ่งนิ้วนี่ครับ อ่าส่วนสายสัญญาณที่เราเลือกใส่นะครับสิก็สิเป็น Sommer Stage สองสองนะครับ หัวนี่สิเป็นของ Neutrik ครับ นี่ครับ Neutrik Neutrik แท้นะครับ ถ้าเราเปิดแฟลชให้ตัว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 หนังสือนี่มันสิสะท้อนแสงนะครับ ตัวหนังสือ ซึ่งเราก็มีเยอะอยู่นะครับ สายเนี่ยพวกนี้สิใส่ทั้งระบบเลยครับ สาย Sommer นี่ครับ หัว Neutrik ทั้งหมดครับ นี่ครับ ข้างหลังก็สิประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับ เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสหพันธ์ออนทัวร์นำเด้อครับเด้อกราบสวัสดีครับ